สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP Auto ระบบเบรก ABS หรือ Anti-Lock Brake System มีติดตั้งอยู่ในรถทั่วไป Anti-Lock Braking System หรือ ABS เป็นระบบความปลอดภัยในรถแบบ Active Safety คือจะทำงานก่อนที่จะเกิดผล ตัวเบรกจะทำหน้าที่ควบคุมรถก่อนที่จะสูญเสียการควบคุมไป หรืออีกชื่อหนึ่งจะชื่อว่า Anti-Skid Braking System ตัวระบบเบรก ABS ทำงานทันทีเมื่อคนขับรถหรือผู้ขับขี่ใช้เบรกอย่างกระทันหัน ยนต์ส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมด และรถมอเตอร์ไซค์บางรุ่นจะเริ่มมีการติดตั้งระบบเบรก ABS เข้ามาเป็นอุปกรณ์พื้นฐาน ทำไมต้องมีระบบเบรก ABS เมื่อไหร่ก็ตามที่คนขับรถขับมาด้วยความเร็วสูงแล้วเหยียบเบรก อย่างกระทันหันหรือเหยียบเบรกทันทีแบบกดเบรกเต็ม จะมีโอกาสสูงโอกาสสูงที่จะทำให้เกิดล้อล็อกได้ อาจจะล็อกบางล้อหรือจะล็อกทั้งสี่ล้อเลย การที่เกิดล้อล็อกนั้นตัวล้อจะหยุดทันที แทนที่จะค่อยๆชะลอความเร็วลง การที่เกิดล้อล็อกจะทำให้การควบคุมรถเป็นไปได้ยาก คือตัวพวงมาลัยไม่ตอบสนองกันกับการควบคุมของคนขับ หรือไม่สามารถควบคุมรถได้เลย ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะทำให้เกิดพลิกคว่ำหรือไม่สามารถหลบสิ่งกีดขวางได้ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ดังกล่าว บริษัทผู้ผลิตรถยนต์จึงจำเป็นต้องติดระบบ ABS เข้ามา อุปกรณ์ของระบบเบรก ABS อุปกรณ์ที่สำคัญในระบบเบรก ABS จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เซ็นเซอร์จับความเร็วที่ล้อ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเซ็นเซอร์ ABS สอง โมดูลควบคุม ABS หรือกล่องควบคุมระบบเบรก ABS สาม หน่วยควบคุมเบรก สี่ วาล์วเบรก ปั๊มเบรก ABS ตัวเซ็นเซอร์ ABS จะทำหน้าที่จับความเร็วล้อทุกล้อตลอดเวลา เพื่อดูความเร็วของล้อแต่ละล้อว่าเท่ากันหรือไม่ ถ้าความเร็วของล้อแต่ละล้อมีค่าเท่ากันหรือใกล้เคียงกันแตกต่างกันไม่มาก อยู่ในช่วงที่กำหนดตัว ABS ก็ยังไม่เริ่มทำงาน แต่ถ้าเกิดเซ็นเซอร์จับความเร็วของล้อแต่ละล้อ พบว่ามีล้อใดล้อหนึ่งมีความเร็วที่ช้ากว่าล้ออื่นๆ ซึ่งความเร็วนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกติ ระบบเบรก ABS จะจับได้ว่าเกิดล้อล็อกขึ้นที่ตำแหน่งนั้น การที่เกิดล้อล็อกจะทำให้รถสูญเสียการทรงตัว ซึ่งจะทำให้คนขับไม่สามารถควบคุมพวงมาลัยเพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ง่าย ในระหว่างที่เกิดล้อล็อกนั้น รถมีโอกาสที่จะเกิดการลื่นไถลได้อีกด้วย ซึ่งจะเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุร้ายแรงในที่สุด ระบบเบรก ABS จึงนำเข้ามาใช้งานและเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ ระบบเบรก เอ บี เอส ทำงานอย่างไร หลังจากหลังจากที่กล่องควบคุมระบบเบรก เอ บี เอส ได้รับสัญญาณของล้อที่มีความเร็วช้ากว่าล้ออื่นๆ ตัวกล่องควบคุม เอ บี เอส ก็จะสั่งให้ลดแรงดันเบรกที่ล้อนั้น โดยกล่องควบคุม เอ บี เอส จะสั่งให้วาล์วเปิดหรือระบายแรงดันของน้ำมันเบรกออก เมื่อแรงดันเบรกลดลงล้อก็จะเริ่มหมุนที่ความเร็วสูงขึ้น เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการเกิดล้อล็อก เมื่อล้อไม่ล็อกรถก็จะมีเสถียรภาพกลับมาหรือมีเสถียรภาพมากขึ้น ทำให้คนขับสามารถควบคุมพวงมาลัยได้โดยที่รถไม่เกิดการลื่นไถล ซึ่งจะกลับมาในสภาวะปกติได้ ในระหว่างนั้นกล่องควบคุมเบรก จะเพิ่มแรงดันเบรกเข้าไป โดยสั่งให้ปั๊มทำงาน รถก็จะกลับมาเบรกอีกครั้งหนึ่ง สำหรับข้อดีของระบบเบรก เอ บี เอส มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ระบบเบรก เอ บี เอส จะช่วยเพิ่มเสถียรภาพและความสามารถในการควบคุมพวงมาลัยให้กับรถในระหว่างที่เกิดการเบรกแบบทันทีทันใดหรือตกใจในระหว่างเบรกนะครับในระหว่างเบรกนะครับ สอง ช่วยลดระยะเบรกให้สั้นลงมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นผิวเปียก ข้อเสียของระบบเบรก เอ บี เอส สำหรับข้อเสียข้อเดียวของระบบเบรก เอ บี เอส ก็คือราคาที่ทำให้รถมีราคาสูงขึ้น การเพิ่มระบบเบรก เอ บี เอส เข้าไปในตัวรถหรือรถมอเตอร์ไซค์นั้นจะเป็นราคาที่แพงขึ้นที่ลูกค้าจะต้องจ่าย แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นจะเป็นความปลอดภัยที่จะเพิ่มเข้ามาให้กับเจ้าของรถหรือผู้โดยสารเอง ในอนาคตระบบเบรก เอ บี เอส น่าจะมีการพัฒนาให้ถูกลงเพื่อให้สามารถติดตั้งได้กับรถทุกๆคัน ชนิดของระบบเบรก เอ บี เอส การแบ่งชนิดของระบบเบรก เอ บี เอส จะแบ่งตามเซ็นเซอร์จับความเร็วและวาล์วที่ใช้ โดยสามารถแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง แบบ สี่ Channel สี่ Sensor เอ บี เอส ตัวเซ็นเซอร์และวาล์วกันในแต่ละล้อ คือจะมีทั้ง สี่ ล้อเลย โดยแยกตัววาล์วและตัวเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ ล้อ สอง สาม Channel สี่ Sensor เอ บี เอส ตัวเซ็นเซอร์จะแยกกันในแต่ละล้อ วาล์วจะแยกกันในล้อคู่หน้า ส่วนล้อคู่หลังจะใช้วาล์วตัวเดียวกันในการควบคุมระบบเบรก สาม จะเป็นแบบ สาม Channel สาม Sensor เอ บี เอส ก็คือล้อคู่หน้าจะมีเซ็นเซอร์และวาล์วแยกกัน ส่วนล้อคู่หลังจะใช้วาล์วและเซ็นเซอร์ชุดเดียวกัน ในขณะที่เบรก เอ บี เอส ทำงานคนขับจะรู้สึกสั่นสะท้านเป็นจังหวะที่เท้า และอาจจะมีเสียงของเบรกเป็นจังหวะ ซึ่งจะได้ยินเสียงอย่างชัดเจน เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นปกติเมื่อ เอ บี เอส กำลังทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นคนขับจะรู้ว่ารถของตัวเองมีระบบเบรก เอ บี เอส จะต้องไม่หยุดเหยียบเบรกในระหว่างที่เกิดการสั่นสะท้านที่แป้นเบรก การหยุดเหยียบเบรกในระหว่างที่ เอ บี เอส กำลังทำงานอยู่จะทำให้ระบบการทำการทำงานของ เอ บี เอส ทำงานได้ไม่เต็มที่หรือไม่ถูกต้อง หลายๆท่านอาจจะตกใจเสียงการทำงานของ เอ บี เอส ถ้าจะให้ดีควรจะต้องลองเบรกกระทันหันเพื่อให้ เอ บี เอส ทำงานเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบเบรก เอ บี เอส ในมอเตอร์ไซค์ ระบบเบรก เอ บี เอส ในมอเตอร์ไซค์นั้นมีขนาดเล็กกว่าระบบเบรก เอ บี เอส ในรถยนต์ อย่างไรก็ตามสำหรับการทำงานนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับระบบเบรก เอ บี เอส ในรถยนต์ ระบบเบรก เอ บี เอส ในมอเตอร์ไซค์จะต้องการจำนวนของเซ็นเซอร์และวาล์วที่น้อยกว่า เพราะว่าจำนวนล้อของรถมอเตอร์ไซค์มีแค่สองล้อ บริษัทบอสได้มีการติดตั้งระบบเบรกเข้าไปในรถมอเตอร์ไซค์เพื่อช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการควบคุมรถและยังช่วยลดระยะเบรกให้สั้นลงอีกด้วย ทั้งหมดก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับระบบเบรก เอ บี เอส ที่ติดตั้งในรถยนต์นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง NP Auto ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ